นี่ฮะเพียงเท่านี้นะฮะเราก็จะได้ที่นอนนะฮะที่นอนอย่างดีเลยนะ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่นะบรรยากาศหลังจากที่เขาได้เคอร์ฟิวนะฮะปิดที่เป็นสวนสาธารณะทั้งหมดเลยนะครับ ปกติแล้วจะมีคนมาออกกำลังกายที่นี่กันมากมายเยอะแยะในเวลาเช้าก็เวลาเย็นๆนะครับ วันนี้พอดีว่าพาลูกมาเรียนพิเศษในเมืองนะครับใช้เวลา 2 ชั่วโมงไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนนะครับ หาที่ที่มันสามารถที่จะจอดรถได้พักรถได้นานๆนะครับ แล้วก็จะอาศัยช่วงเวลานี้งีบซะหน่อยนะ โชคดีนะครับที่วันนี้ขับ ฟอร์ดเอเวอเรสต์มานะครับ มันก็จะสามารถที่จะเข้าไปนอนในรถได้อย่างสบายๆ ความพิเศษของไอ้เจ้า ฟอร์ดเอเวอเรสต์คันนี้นะฮะ ผมจะมีวิธีการนอนยังไงนะครับ มาเรามาดูกันเนาะ ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องเอากระจกลงก่อนนะครับ กระจกของ Ford นะครับจะเป็นออโต้นะครับ ออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ เป็นกระจกออโต้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ FordEverest จะมีซันรูฟนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการเปิดซันรูฟเลยนะฮะเพื่อ บรรยากาศนะครับ แล้วก็เปิดซันรูฟซะหน่อยนะครับ จะได้ดูแล้วมันจะไม่อึดอัดนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะฮะเราก็มาทำการจัดที่หลับหับที่นอนของเรานะครับ เปิดฝาท้ายรถนะฮะ นี่นะครับ เคลียร์เบาะลงไปนะครับ เบาะของ Ford ด้านหลังนะครับ จะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เป็นรุ่นเดียวนะครับที่ใช้ระบบไฟฟ้าในการพับเบาะด้านหลังนะครับ แน่ อันนี้ออกไป โอเค นะครับ ยังไม่พอนะฮะเพียงเท่านี้นะครับ เราต้องการความกว้างและความสบายเหมือนนอนอยู่ที่บ้านเนาะเราก็ต้องไปพับเบาะอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เพียงเท่านี้นะฮะเราก็จะได้ความกว้างนะครับ ความกว้างของที่นอนของเรา ในการพักผ่อน นี่ฮะ เราไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ เช่าโรงแรมนะนี่คือข้อดีเนาะ ถ้าเกิดเราเดินทางไกลเนาะส่วนมากเราจะเดินทางนะฮะใช้การในการเดินทางอยู่แล้วนะครับสำหรับรถ ประเภทนี้นะเดินทางไกลๆนะครับ เราอยากจะพักผ่อนนะนอนอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะหาที่เหมาะๆหาที่สวยๆในการจอดรถนะฮะแล้วก็พับเบาะลงไป แล้วก็สามารถที่จะนอนได้นอนสบายครับ เราก็เปิดกระจกเพื่อความปลอดภัย เปิดกระจกนิดนึง เราก็สามารถที่จะ ได้ที่นอนดีๆนะครับ ได้ที่นอนดีๆนุ่มๆกว้างๆสบายเหมือนเรานอนอยู่ที่บ้านเลยนะครับ นี่นะฮะเพียงเท่านี้นะฮะ2 ชั่วโมงในการรอลูกผมเรียนพิเศษ ผมก็จะใช้ วิธีการนอนงีบสักพักหนึ่งนะฮะ นี่ฮะเพียงเท่านี้นะฮะเราก็จะได้ที่นอนนะฮะที่นอนอย่างดีเลยนะ เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นที่นอนอย่างดีนะเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นิ่มๆอย่างดีเลยนะครับนี่ฮะ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ นี่นะเราก็นอนนะครับ นอนอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยแล้วก็เปิดหน้าต่างนะครับ หรือถ้าเกิดว่า นอนแบบจริงๆจังๆแล้วก็แง้มกระจกลงนิดนึงนะ แง้มกระจกลงนิดนึงแล้วก็นี่ฮะนอนอย่างเงี้ยด้านบนเราก็เปิดซันรูฟนะเปิดซันรูฟ แล้วก็จะสามารถที่จะเห็น ท้องฟ้า นะครับเห็นท้องฟ้าเห็นดวงดาวได้นะนี่ นอนสบายนะฮะกว้างมากครับเหมือนที่นอนเรานอนอยู่ที่บ้านเลยนะครับ เพียงแค่นี้นะฮะ2 ชั่วโมงสบายๆหรือเราจะนอนทั้งคืนก็ได้นะทำไมไม่พับเบาะนี้ลงนะครับทำไมถึงผมถึงไม่พับก็ เอาไว้นั่งไงฮะ นี่อย่างนี้เป็นที่นั่งอย่างนี้ไงฮะ นี่ฮะแล้วก็เป็นที่พิงได้นั่งเล่นนะฮะนั่งเล่น อย่างนี้นะครับ ส่วนนี้เราก็ เป็นที่นอนนะครับตรงนี้เราก็เอาไว้นั่งอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าที่นอนมันเรายังไม่พอมันกว้างไม่สะใจไม่พอเราก็พับเบาะลงสิครับ พับเบาะลงไป นี่ฮะมันก็จะกว้างแล้วเห็นไหมอย่างนี้นะครับนอนได้2คนสบายๆนะครับเราก็จะได้ที่นอนสบายๆอย่างนี้นะฮะอย่าว่าแต่2 ชั่วโมงแล้วตอนนี้ทั้งคืนก็นอนได้อย่างสบายเลยครับ เนี่ยนิ่มนะฮะตรงนี้นิ่มมากนะครับนี่เราจะนอนก็ได้นะครับ หรือไม่ก็นั่งนะครับ นั่งแบบนี้ก็ได้ฮะ นั่งเล่นนะครับ นี่ฮะฝนตกฝนตกอะไรแล้วก็สามารถที่จะทำลักษณะนี้ได้ฮะเปิดเพลงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะที่สำคัญ ถ้าเกิดเรามีโน้ตบุ๊กนะครับนี่ตรงนี้นะครับจะมีช่องต่อ ช่องเสียบไฟบ้านนะฮะเสียบได้เลยนะครับนี่โน้ตบุ๊กแล้วก็นั่งเสียบเล่นโน้ตบุ๊กรอนะครับพลางๆนะนี่ฮะ ชีวิตแสนสบายนะครับถ้าคุณใช้ FordEverest โอเคฮะเดี๋ยวขอเวลาพักผ่อน ถึงเวลาจะได้ไปรับลูกนะครับ